สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้มหาเก้า มาเล่นหมากฮอสให้พี่น้องได้ชมนะครับวันนี้สู้กับเซียนเฒ่านะครับ มาเริ่มกระดานที่หนึ่งเลยนะครับ โปรแกรมของเซียนเฒ่านี้เดินไม่ไวนะครับ แต่หัวใจแข็งแกร่ง ใครเล่นง่ายๆนะ รอดยากนะครับ กระดานนี้กระดานที่หนึ่ง มหาเก้าเล่าเรื่อง ลงลุยเองนะครับ วันนี้แฟนคลับไม่ว่าง ครับ ลง ลุงลุยเองบางทีบางครั้งก็พลาดพลาดเพลอเพลอ โดนเซียนเล่นงานนะครับกระดานที่หนึ่งนี้ ครับคล้ายครับคราวว่าจะโดนเล่นงานนะครับนั่นนะครับ ขึ้นมาแบบนี้ก็โดนนะครับโดนโยนให้กิน และจำเอาแล้วจำเป็นต้องกิน นะครับจำเป็นต้องกินแล้วก็ เซียนเฒ่ากินสามลวดเข้าฮอตพร้อมนะครับเราก็จะฆ่าฮอตก็ต้องเส้นอีก นะต้องเส้นอีก หนึ่งตัวฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อได้ฆ่าฮอต หมากก็เลย เหลือน้อยกว่าเซียนเฒ่า นะครับเมื่อหมากเหลือน้อยกว่าก็ไม่มีอะไรที่จะ คู่ควร ไม่มีอะไรคู่ควรที่จะเล่นต่อนะครับอ้าวดูก่อนว่าเซียนเฒ่าจะ จัดการมหาเก้ายังไงนะครับ ไม่เป็นไรนะกระดานที่หนึ่งนะครับวันนี้เล่นหลายกระดานครับ ใช้เวลาอยู่พอสมควรต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่ ให้แรงใจแรงเชียร์ นะครับ มาลุ้นมาชม เกมหมากฮอสเกมสนุกสนุกนะครับ ไม่ซีเรียส เรียบร้อยแล้วครับกระดานที่หนึ่งเนี่ยครับ ก็ ยอมให้เซียนเฒ่าขึ้นนำหนึ่งศูนย์ก่อนครับ มาจบกระดานที่สอง กระดานที่สองตั้งใจไหมมหาเก้านะ กระดานที่สองนี่มั่นใจนะครับ เกม อยู่หมากหงายนี่มั่นใจ <coughs> เพราะว่ามีกลยุทธ์ที่จะ จัดการเซียนเฒ่าอยู่นะครับเกมหมากหงาย ถ้าอยู่ฝ่ายหมากคว่ำนี่โดนกินตลอดนะครับอ่ะหมากหงายมา เซียนเฒ่าก็พลาดซ้ำๆ อันนี้เราเริ่มเริ่มหลอกให้เซียนเฒ่าเข้าล็อกเรานะครับนี่เดินตรงนี้ก่อนนะ เซียนเฒ่าก็จะมาตรงไหนครับมาไหม นี่นี่เซียนเฒ่าใกล้จะมาเข้าสู่ล็อกเราแล้วครับ อ่ามาแล้วเซียนเฒ่าเข้าล็อกเราแล้วนะครับ เราเข้าสู่ แผนจัดการเซียนเฒ่าแล้วขยับอีกตัวเท่านั้นล่ะจัดการเลยนะครับโยนให้กิน โยนอีกนะครับกินสองรอเข้าฮอตนะครับมาถ้าตัวนี้มา ตัวบนสุดมานี้โดนเราเลยนะครับ น่ามาแล้วครับจัดการเลยครับโยนให้กินแล้ว แลกให้กินเราก็กินสองคือเตรียมเข้าฮอตอย่างสบายนะครับ เข้าฮอตแล้วนี้ไม่ต้องนะครับตีปีกพับพับพับเลยครับ เข้าฮอตครับ นี่ครับสไตล์มหาเก้าต้องอย่างนี้นะครับ เล่นสนุกนะครับ เล่นสนุก เซียนเฒ่าใน คูนะครับมีบทคู มีมุกตลกบทคูอยู่เรื่อยนะครับ ให้รู้ว่าเซียนเฒ่าคือใครนะ ให้รู้เสียบ้างเนี่ย คราวนี้เซียนเฒ่าก็ กระดานนี้นะครับก็กำลังจะถูก ตี ไข่แตกหรือว่าตามตีเสมอ เสมออยู่แล้วนะครับไม่ใช่ตานี้นะครับชนะอยู่แล้วก็กลายเป็นเสมอนะครับ เพราะว่ากระดานที่หนึ่งนั้นเซียนเฒ่าเหมาแล้วนะครับกระดานที่สองนี้มหาเก้าก็กำลังจะเป็นฝ่ายได้แต้มบ้างนะครับอ้าว ว่านะครับเดินไปเดินมา เดี๋ยวเซียนเฒ่าก็ไม่มีที่ไป นี่นะครับ เดินกวนๆที่แถวนี้นะครับ เซียนเฒ่าไม่มีที่ไปแล้วครับถ้าเป็นมีคณะกรรมการก็คงจะโยนผ้าขาวจับแพ้แล้วนะครับ โยนผ้าขาวยอมแพ้แล้วนะถ้ามีพี่เลี้ยงนะครับ <laughs> กระดานนี้ไม่มีที่ไปนะครับดูดิครับมหาเก้าไม่ใช่ขี้เล่นนะครับ เอาจริงจังนะครับ เอาจริงจังอ่า กินตัวไหนดีอ้าวมาให้กินตัวไหน เราไม่กินตัวอื่นนะ กินตัวนี้ครับ ตัวที่จะเข้าฮอตเนี่ยครับ นอกนั้นก็ไม่มีนะครับ กรรมการไม่ยอมนะฮะพี่เลี้ยงไม่ยอม ยกธงขาวนะครับไม่ยอม โยนผ้าขาว ก็ต้องเล่นให้ จบเกมนะครับนี่นะครับจีนนะครับ กินให้เข็ดเลยนะครับเพราะกระดานที่หนึ่งนั้นถูกเซียนเฒ่าจัดการไปไม่เป็นนะครับ กระดานนี้ก็จัดการเซียนเฒ่า เซียนเฒ่าไปไม่เป็นเลยนะครับ เสมอกันหนึ่งหนึ่งครับ มาชมกระดานที่สาม มามาคว่ำนะครับ มาคว่ำนี้สลับเซียนเฒ่า มหาเก้านี้แสลงใจนะครับ ไม่เป็นไรนะครับลองดู กระดานนี้ถ้าเกิดเซียนเฒ่า พลาดท่ามานะเราก็กินกล่อมได้เหมือนกันนะครับ กินกล่อมคือกินง่ายๆนะครับ ลองดูครับ ขยับไป อย่าเข้าไปเลยครับนี่นี่ครับ กำลังจะเข้าทางเรานะครับ อย่าไปอีก คราวนี้ก็คงจะ เอาแลกแล้วครับแลกกินไปก่อนนะครับให้เขาเปิด เซียนเฒ่าก็จะเปิดช่องให้เรากิน อืมตานี้แบบนี้ก็ ยิ่งจะเข้าทางเราง่ายขึ้นนะครับ ดูก่อนครับผู้ชม สังเกตการดีๆว่าเซียนเฒ่าจะทำยังไง เซียนเฒ่าเปิดให้เรากินไหม อ่าเปิดให้กิน ชับเปิดให้กินนะครับ ทีนี้ เราก็ แกล้งแทรกไปนะครับลองวัดใจดูว่าเซียนจะมาไหมนะครับมาเกมนี้จำไม่ค่อยได้ว่าเซียนมาไหม นี่แหละครับ เซียนจะเข้าแทรกเข้ามาไหม แทรกเข้ามาจริงๆครับวันนี้เข้าสู่เส้นทางเรานะครับหรือว่าเข้าสู่แผนการ ที่เราจะปราบเซียนในกระดานนี้นะครับ เนี่ยครับ เซียนจะเข้าฮอต แต่ว่าต้องถูกสังเวย เซียนเฒ่าเข้าไหม ยังไม่เข้านะครับเราก็ฮอตก่อนครับ เซียนเฒ่าก็ไม่มีที่ไปก็ต้องเข้าฮอตนะครับเข้าฮอตก็ ไร้พิษสงนะครับโดน ฆ่าแล้วนะครับ แล้วทำยังไงไปยังไงนะครับเซียนเฒ่า โดนตัดแข้งตัดขาอีกนะครับ หักขาให้หมดเซียนเฒ่าก็มีไม่มีที่ไปแล้ว นะครับกระดานนี้ก็ มหาเก้าก็กำลังอยู่ในกำมือ นะชัยชนะกำลังอยู่ในกำมือนะครับ หลอกให้ตัวนั้นเข้ามาแล้วไม่มีที่ไปนะครับหลอก เขาจะเดินมา เดินมาไหม อ้าวเดินมาแล้วครับไล่ครับไล่กิน ไล่กินจนไม่มีที่ไปนะครับเล่นงาน เซียนเฒ่าหันหนักกับวันนี้นะครับไล่ไปนะครับ อย่าชักช้านะครับเซียนเฒ่านะฮะเดี๋ยวแผนแพรวๆนี้เรา พ่ายได้นะครับคราวนี้ไม่มีที่ไปนะฮะ จัดการจิ้นเลยครับ อีกสองตัว ดูแล้วไม่มีอนาคตครับ ไม่มีอนาคตลองดูนะครับให้เซียนเฒ่าได้เดิน ครับเซียนเฒ่าก็ อ่านะครับ เป็นไงครับ แสกกินเลยครับกินให้เจ็บไปเลยนะครับเนี่ยกินให้เจ็บแสบไปเลยนะครับ กินเลยครับ นะครับ ยังยังนะครับ แต่กดไล่กินฟรี เนี่ยกินให้หมดนะครับสำหรับเซียนเฒ่าอย่าให้เหลือซาก แม้ตัวเดียวนะครับ ครับเพื่อความสนุกนะครับ แซงขึ้นนำเซียนเฒ่า สองหนึ่ง ครับ มาชมกระดานที่สี่ครับ กระดานสุดท้าย เต็มที่แล้วครับวันนี้นะครับมหาเก้าไม่ได้ ออมมือ ความจริงก็ไม่มีมือที่จะออมหรอกครับเพราะว่าสู้กับเซียนเฒ่าต้องสุดๆเลย เล่น แบบไม่ระมัดระวังก็โดนนะครับ ถือว่าเป็นปรมาจารย์ระดับเซียนนะครับ เซียนเฒ่า อีกท่านหนึ่งที่มหาเก้าจะไปประลองอีกก็คือ อาจารย์ปู่นะครับโปรแกรมหน้าหรือว่าคลิปหน้าก็คงจะพบกับอาจารย์ปู่ นานๆทีนะครับ หลังจากที่ ได้รับการสนับสนุนจากแฟนคลับนะครับมาเล่นทำคลิปให้หลายท่านแล้วนะครับก็ เราก็ต้องลงมือเล่นเองบ้างนะครับเพื่อเป็นการ ตรวจสอบฝีมืออ้าว เข้ารูปนี้แล้วก็ มีโอกาสเล่นงาน เซียนเฒ่าได้อีกนะครับ น่าเซียนเฒ่ามานี้แล้วครับ โดนครับโยนให้กินแล้วก็เรากินสองคืน ครับ เตรียมการเข้าฮอตนะครับ เข้าฮอต เข้าฮอตครับ เข้าฮอตแล้วก็จะได้กักบริเวณสามสี่ตัวสี่ตัวของเซียนเฒ่าก็ ไม่สามารถจะผ่านเส้นกลางนี้ได้นะครับแต่ว่าอย่าด่วนกินนะครับ ถ้าด่วนกินก็มีโอกาสเสมอ แต่ประตูแต่ว่าเรื่องแพ้ก็ปิดประตูไปแล้วนะครับในกระดานนี้นะครับ นี่ยังไม่ด่วนกินครับเดิน เชิดไปเชิดมา ฉากไปฉากมานี่แหละครับ เดี๋ยวเซียนเฒ่าก็จะหมดที่ไป ยอมจำนวนให้กินฟรีไปโดย อัตโนมัติ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมมาเชียร์ให้กำลังใจมหาเก้านะครับ ชม นางขยาให้ กด ไลค์ กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็อยู่ได้เพราะแรงใจของพี่น้อง ที่สนับสนุน นะครับ กินครับโอ้โห แบบนี้ก็หมดแล้วละครับกระดานนี้ รอ การหมดเวลาเท่านั้นเองนะครับ นี่คือเซียนเฒ่านะครับเมื่อ ก็จนมุมได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นรูปเกมที่ตั้งไว้นานแล้วครับ ก็ ก็ถือว่าเราได้ศึกษามาดีนะยังไงเซียนเฒ่าก็คืออาจารย์นะฮะที่เรายังเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ วินอาจารย์สุชาตินะครับ แล้วก็อาจารย์ปูนะครับ พร้อมทั้งเซียนเฒ่านะครับเป็นปรมาจารย์ทาง หมากฮอสอยู่แล้วต้องขอคารวะนะครับ จบเกมมหาเก้าสามารถเอาชนะเซียนเฒ่าได้ สามหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ